จุดหมายแรกที่ไม่มาไม่ได้ถ้ามาเมืองกาญจน์สะพานข้ามแม่น้ำแควสะพานเหล็กที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์ เสียงล้อรถไฟบนรางเหล็ก พาเราย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาของสงครามโลก แต่มาวันนี้มันกลายเป็นที่แห่งความสงบที่มากี่ครั้งก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โดยหยาดเหงื่อแรงงาน รวมทั้งชีวิตของเชลยศึกพันธมิตรนับหมื่นคน เพื่อให้ได้มาซึ่งทางรถไฟที่มีความยาวถึง 415 กิโลเมตร เริ่มต้นจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกจังหวัดราชบุรี ไปสู่ปลายทางที่เมืองทันบูซายักประเทศเมียนมาสำหรับใช้ลำเลียงอาวุธและกำลังพลของญี่ปุ่น สะพานข้ามแม่น้ำแควในปัจจุบันนี้ได้รับการปรับปรุงและซ่อมแซม โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย แทนที่ของเดิมที่ถูกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศนับ10 ครั้งระหว่างสงคราม และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองกาญจนบุรีค่ะ ไฮไลท์ในการมาเที่ยวที่นี่ก็คือ การได้มาเดินบนรางรถไฟบนสะพานแม่น้ำแคว ซึ่งมีระยะทาง 300 เมตร เป็นจุดถ่ายรูป และเป็นจุดชมวิวแม่น้ำแควอีกด้วยค่ะ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย อนุญาตให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินบนรางรถไฟ แต่ต้องระวังสัญญาณรถไฟผ่านมาค่ะ เพราะที่นี่ยังมีรถไฟสัญจรเป็นปกติทุกวัน